สวัสดีค่ะ วันนี้ FLOOR DECOR จะพาทุกคนไปดูการเปลี่ยนพื้นคอนโดด้วยงบหลักหมื่นกันค่ะ สำหรับใครที่เบื่อเบื่อห้องแบบเดิมๆ ลองเปลี่ยนพื้น ปรับห้องใหม่ ย้ายเฟอร์นิเจอร์ เพื่อให้ห้องน่าอยู่ยิ่งขึ้นได้นะคะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนพื้นใหม่ จากพื้นเดิมที่เป็นลามิเนตมาเป็นพื้น SPC เพราะกันน้ำกันปลวกไม่กลัวไฟ และยังทำความสะอาดง่ายอีกด้วยค่ะ สีพื้น SPC ที่เปลี่ยนจะเป็นสี Reno Oak รหัส หนึ่งสองห้า ยี่ห้อคอตโต้ จะมีความนวลละมุนสไตล์มินิมอลมากๆ ใครชอบโทนนี้หรือความมินิมอล สีนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ แอบมาบอกว่ามีโปรโมชั่นสำหรับสีพื้นยี่ห้อคอตโต้ อย่าลืมกดติดตาม FLOOR DECOR ไว้นะคะ นี่นะคะเราก็ปูพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกมาดูมินิมอลสบายตาสบายใจสุดๆ สุดท้ายนี้ใครที่กำลังอยากเปลี่ยนพื้น อยากเปลี่ยนสีพื้น สามารถทักเข้ามาหาเราเพื่อปรึกษาและสอบถามเกี่ยวกับไม้ SPC ได้ตามนี้เลยค่ะ